สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมและสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นในส่วนของสูตรเด่นล่างแบบ2ตัวซึ่งเป็นสูตรเดินดีที่เข้ามาต่อเนื่อง11งวดติดเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาคำนวณไว้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามกันนะครับก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่1กรกฎาคม 2567 ซึ่งงวดที่11ครับสูตรนี้คำนวณได้3กับ4ครับเด่นล่างผลก็คือ3 1นะครับ เลขที่เข้าคือเลข3เข้าหลัก10ครับ สำหรับท่านที่สนใจสูตรนี้มาดูวิธีคิดกันครับงวดได้ครับซึ่งในสูตรนี้ก็จะเป็นสถิติเนาะที่ผมทำย้อนหลังไว้ดูกันเนาะใน11งวดที่ผ่านมาเรามาดูกันครับว่ามันเข้าที่หลักไหนบ้างเนาะ งวดแรกนะครับได้6กับ7นะครับเลขที่ออก6 1นะครับเลขที่เข้าคือเลข6เนาะเข้าที่ทำเป็นหลัก10งวดแรกครับ6เข้าหลัก10นะครับ เราก็มาดูต่อครับงวดที่2นะครับทำได้9กับ0ซึ่งมันมา2ตัวเลยครับงวดที่2มันเข้า2ตัวครับทำได้90ออก09ครับ ก็ถูกเป็น2งวดครับ งวดที่3นะครับสูตรนี้ทำได้2กับ3ออก4 3ครับ3เข้าที่ทำเป็นหลักหน่วยครับถูกเป็น3งวด งวดที่4ครับทำได้7 8ออก7 9ครับเข้าที่หลัก10คือ7ครับ งวดต่อมางวดที่5ครับทำได้7กับ8ออก7 8นะครับก็เข้า2ตัวเลยครับ งวดที่6ครับทำได้90ออก90ครับก็มา2ตัวเลยครับ งวดที่7ครับทำได้7 7 8ออก7 9ครับเลขที่เข้าคือเลข7ครับเข้าที่หลัก10นะครับ งวดที่8ครับทำได้0กับ1ออก1 7ครับ1เข้าที่ตำแหน่งหลัก10นะครับถูกเป็น8งวดครับ งวดที่9ครับทำได้5กับ6ครับออก6 0 6เข้าที่ตำแหน่งหลัก10นะครับ งวดต่อมาครับ ก็จะเป็นงวดที่10ครับทำได้2กับ3นะได้2 3ออก4 2นะครับเลขที่เข้าคือเลข2เข้าที่หลักหน่วยครับ สูตรนี้เข้ามาแล้ว11งวดติดครับ อย่าไม่ผิดเลยเนาะ งวดที่11ทำได้3 4ออก3 1ครับ วิธีคิดสูตรเด่นล่างอันนี้มาดูนะครับ สูตรนี้ครับ คิดยังไงนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ซึ่งก็จะใช้ตำแหน่งหลักหมื่นน้ำบวกกัน2ครั้งนะครับ หลัก10ล่างบวกกัน1ครั้งหลักร้อยครั้งที่2บวกกัน1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่3บวกกัน1ครั้งหลักร้อยครั้งที่10บวกนะครับบวกที่2คงที่ครับ4บวก8ครับ12 12บวก6 18บวก2 24 26ได้ตัวแรกคือ6ทีนี้บวกเพิ่มไป1เป็น7ครับในงวดแรกนะครับสูตรนี้นะครับ ทำได้6 7นะเด่นล่างครับออก6 1นะครับ เข้าที่ตำแหน่งหลัก10งวดแรกมาหลัก10คือ6นะครับ งวดที่2นะครับทำได้90มา09จริงไหมมาลงคำนวณดูครับสูตรนี้ครับวิธีคิดก็นำหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งบวก10ล่าง1ครั้งหลักร้อยครั้งที่2บวก1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่3บวก1ครั้งหลักร้อยครั้งที่4บวก1ครั้งบวกที่2คงที่ครับ6บวก9 15บวก6 21 27 29ฉะนั้นได้90ออก09นะครับก็มา2ตัวเลยครับ งวดที่3นะครับทำได้2กับ3ครับผลที่ออกคือ4 3นะครับวิธีคิดสูตรนี้ครับนำหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งหลัก10จะเป็น10ล่างบวกกัน1ครั้งหลักร้อยครั้งที่2บวก1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่3บวก1ครั้งหลักร้อยครั้งที่4บวก1ครั้งบวกที่2คงที่ครับ4บวก1เป็น5 5บวก5เป็น10บวก2เป็น12ครับบวกเพิ่มเป็น1เป็น3งวดที่3ออก4 3นะครับเลขที่มาคือเลข3เข้า งวดที่3เนาะ งวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่4ครับงวดนั้นทำได้7กับ8ออก7 9ครับเราก็มาดูวิธีคิดสูตรนี้กันครับนำหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งหลัก10ล่างบวกกัน1ครั้งหลักร้อยครั้งที่2บวก1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่3บวก1ครั้งหลักร้อยครั้งที่4บวก1ครั้งบวกที่2คงที่ครับ8บวก10เป็น12บวก3 15บวก7 22 25 27ฉันได้7กับ8ผลที่ออกคือ7 9ครับเลขที่มาคือเลข7ครับมาที่หลัก10ครับก็ถูกเป็น4งวด งวดที่5ครับ งวดนั้นมา2ตัวครับสูตรนี้ทำได้7กับ8นะครับวิธีคิดก็นำหลักหมื่นบวกกัน2ครั้ง10ล่างบวกกัน1ครั้งหลักร้อยครั้งที่2บวก1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่3บวกกัน1ครั้งหลักร้อยครั้งที่4บวก1ครั้งบวกที่2คงที่ครับ7บวก9เป็น16บวก2 18บวก7 25 27ได้7กับ8งวดนั้นมา7 8เข้า2ตัว ถูกเป็น5งวดครับ งวดที่6ครับมาดูกันครับได้90ออก90ครับ ก็มา2ตัวนะติดกัน2งวดครับวิธีคิดก็นำหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งหรือ10ล่าง1ครั้งหลักร้อยครั้งที่2บวก1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่3บวก1ครั้งหลักร้อยครั้งที่4บวก1ครั้งบวกที่2คงที่ครับ8บวก7เป็น15ครับบวก5 20 24 27 29ได้90ผลที่ออกคือ90นะครับก็เข้า2ตัวนะครับถูกเป็น6งวด งวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่7งวดที่7ครับสูตรนี้ทำได้7กับ8ครับ ทำได้7 8ออก7 9นะครับมาดูกันครับนำหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งหรือ10ล่าง1ครั้งหลักร้อยครั้งที่2บน1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่3บน1ครั้งหลักร้อยครั้งที่4บน1ครั้งบนที่2คงที่9บวก8เป็น17บวก9 26บวก9 3 5 3 7เนาะบวกกันแล้วได้7 8ครับงวดที่ จะเป็นงวดที่7งวดนั้นออก7 9ครับเลขที่ติดมาก็เลข7ครับมันเข้าที่หลัก10นะครับ งวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่8นะครับในงวดที่8ครับสูตรนี้ทำได้0กับ1นะครับผลที่ออกคือ1 7ครับเราก็มาดูกันครับว่าทำได้0 4 0กับ1จริงไหมเนาะ ซึ่งสถิติสูตรนี้ก็เข้ามาต่อเนื่องเลยนะครับ11งวดติดนะครับ วิธีคิดก็นำหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งหลัก10ล้านบวกกัน1ครั้งหลักร้อยครั้งที่2บวก1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่3บวก1ครั้งหลักร้อยครั้งที่10บวก1ครั้งบวกที่2คงที่ครับ8บวก7 15บวก7 22บวก4 26บวก2 28บวก2 30ได้0กับ1ครับในงวดที่8งวดนั้นออก17เลขที่เข้าเลข1ครับ ซึ่งมาหลัก10นะครับ งวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่9นะครับงวดที่9ครับสูตรนี้ทำได้5กับ6ครับงวดนั้นออก60นะครับ วิธีคิดสูตรนี้ครับมาดูกันเนาะนำหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งครับ10ล้าน1ครั้งหลักร้อยครั้งที่2บวกกัน1ครั้งนะครับหลักหน่วยครั้งที่3บวก1ครั้งหลักร้อยครั้งที่4บวก1ครั้งบวกที่2คงที่ครับ6บวก1เป็น7 7บวก7เป็น14บวก3 17 17บวก6 23บวก2 25ครับ ฉะนั้นจะได้ตัวเด่นล่างคือ5กับ6ครับ ในงวดนั้นจะเป็นงวดที่9ครับ งวดนั้นเลขที่ออกคือ60นะครับสูตรนี้ทำได้5กับ6นะครับ ผลที่ออกคือ60นะครับเลขที่เข้าคือเลข6ครับมันเข้าที่หลัก10นะครับ มาที่หลัก10คือ6ครับ ก็ถูกเป็น9งวดครับต่อมาก็จะเป็นงวดที่10ครับ ในงวดที่10นะครับสูตรนี้ทำได้2กับ3นะครับผลที่ออก4 2ก็ยังติดมาอยู่ครับเราก็มาลองคำนวณดูครับได้2กับ3จริงไหม นะครับ นำหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งครับหลัก10ล้านบวกกัน1ครั้งครับหลักร้อยครั้งที่2บวก1ครั้งครับหลักหน่วยครั้งที่3บวก1ครั้งหลักร้อยครั้งที่10บวก1ครั้งบวกที่2คงที่ครับ6บวก7เป็น13บวก7 20 20บวก2คงที่22เนาะฉะนั้นได้2กับ3นี่คือตัวเด่นล่างครับก็มาได้ทุกหลักเลยครับ เขาจะมีบางงวดครับที่มันมาได้ถึง2ตัวเนาะ ผลที่ออกในงวดที่10คือ42นะครับสูตรนี้ทำได้2กับ3ครับเลขเด่นที่เข้าเลข2นะเข้าที่หลักหน่วยครับ ก็ถูกเป็น10งวด นะครับสถิติสูตรนี้เข้ามา11งวดติดนะครับ ก็มาดูกันครับงวดที่11ที่ผ่านมานะครับสูตรนี้ทำได้3 4นะเด่น3 4ออก3 1นะครับมาดูกันครับ นำหลักหมื่นบวกกัน2ครั้ง หลัก10ล้านบวก1ครั้งหลักร้อยครั้งที่2บวก1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่3บวก1ครั้งหลักร้อยครั้งที่4บวก1ครั้งบวกที่2คงที่ครับ6บวก10เป็น10 13 14 21 23เห็นไหมครับได้3กับ4ผลที่ออกคือ3 1นะครับก็ยังติดมาล่างอยู่ครับเข้าที่หลัก10ก็ถูกเป็น11งวดงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่12นะครับ เราก็นะจะมาตามกันต่อเนาะสำหรับงวดนี้นะครับ สู่เด่นล่างนะเดินดีนะครับ2ตัวเดินดีก็เข้ามา11งวดติดนะครับ งวดนี้มาดูครับหลักเด่นล่างจะเป็นตัวไหนเนาะวิธีคิดก็นี่ครับอันดับแรกครับผมจะนำผลรางวัลที่1จะมาตั้งให้ดูกันนะ นี่ครับ518504ที่ได้2ตัวที่ออกจะเป็น3 1เราจะใช้3ตัวท้ายครั้งที่2ผลที่ออกคือ0 1 6นะครับเราใช้3ตัวท้ายครั้งที่3จะเป็น4 4 7ครับแล้วใช้เลขท้าย ครั้งที่4นะครับผลที่ออกคือ4 2 6นะครับสูตรนี้ครับวิธีคิดก็นำหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งหลัก10ล้านบวกกัน1ครั้งหลักร้อยครั้งที่2บวก1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่3บวก1ครั้งหลักร้อยครั้งที่4บวก1ครั้งบวกที่2คงที่ครับ2 2บวก3เป็น5 5บวก0เป็น5 5บวก7เป็น12 12บวก4เป็น16บวก2คงที่18วันนี้ครับได้ตัวเลขที่8ทีนี้ บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็น9วันนี้ครับเด่นล่างนะความน่าจะเป็นคือ8กับ9ครับระหว่าง8กับ9ครับ ก็ เลือก ตัวที่ชอบนะครับ ก็เด่นทั้ง2ตัวเลยครับ8กับ9นะครับ แต่ที่เด่นสุดเลยก็จะเป็นเลข8เนาะ นะครับเลข8เนี่ยเป็นเลขที่น่าสนใจงวดนี้นะครับก็ชนกันอยู่หลายสูตรนะครับ จะประมาณนี้อันนี้คือแนวทางนะครับก็ทำได้8กับ9ครับงวดนี้นะครับเด่นล่าง นะ8กับ9ครับ ระหว่าง8กับ9ชอบตัวไหนคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สูตรนี้ครับที่เห็นก็จะเป็นสูตรเด่นล่างแบบ2ตัวเดินดีนะครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่12นะครับ ผลคำนวณที่ได้คือ8กับ9ครับ เด่นล่างงวดนี้8กับ9ครับเราก็สามารถที่นำสูตรนี้นะไปเทียบ กับสูตรอื่นดูได้เนาะก็มีหลายสูตรนะที่ผม ลง ให้ไปนะครับก็อันนี้นะครับแล้วแต่เรานะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกตามสูตรนั้นนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับที่ผมมานำเสนอดูก็จะเป็นสูตรนะครับเด่นล่างเนาะก็มาที่ทุกหลักนะครับ2ตัวนี้นะครับ8กับ9ครับงวดนี้นะครับมาลุ้นกันครับ จะมาล่างได้ไหมเนาะ สุดท้ายนี้ขอ FC ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุณที่สุดครับ